สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ก็ได้หารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะวางมาตรการรองรับโรงเรียนเปิดเทอมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วค่ะ
ครับโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับมีการจัดแบ่งพื้นที่โรงเรียนเสี่ยงโควิด สิบเก้า ออกเป็น สาม โซนครับพร้อมกับส่งหนังสือแจ้งโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศให้เตรียมแผนรองรับนะครับโดยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำชับให้ประเมินแผนอย่างรอบด้านโดยเฉพาะการจัดระดับความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ มีรายงานว่าในสัปดาห์หน้ากระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการเตรียมที่จะประชุมเพื่อกำหนดมาตรการรองรับการเปิดภาคเรียนตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จาก สิบหก พฤษภาคมเป็น หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.ได้กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนสำหรับปีการศึกษาใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ สาม แนวทางด้วยกันครับ คือ หนึ่ง การเปิดทำการสอนได้ตามปกติ แต่ว่ามีเงื่อนไขจะต้องให้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ระดับจังหวัดเห็นชอบ สอง การเปิดเรียนทางไกลแบบเต็มรูปแบบ และสุดท้ายคือการเรียนการสอนแบบผสมผสานครับ ขณะที่กระทรวงมหาดไทยมีการจัดแบ่งพื้นที่โรงเรียนเสี่ยงโควิด สิบเก้า ออกเป็น สาม โซน ก็คือพื้นที่เสี่ยงรุนแรง พื้นที่เสี่ยงปานกลาง และพื้นที่เสี่ยงเล็กน้อยครับ พร้อมกับทำหนังสือแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าอปท.ทั่วประเทศ ให้สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง เตรียมความพร้อมเปิดรับสมัครนักเรียน โดยให้ยึดตามแนวทางข้อกำหนดของกระทรวงศึกษาธิการรวมถึงต้องยึดตามข้อกำหนดหรือว่ามาตรการกลางของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข พร้อมขอความร่วมมืออปท.และสถานศึกษาในสังกัด ร่วมรณรงค์ให้ครูบุคลากรนักเรียนและผู้ปกครองได้รับทราบถึงมาตรการในการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ นายประยูร รัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นระบุว่าอปท.ต้องเข้าไปสำรวจระดับความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศ ก่อนที่จะนำมาประเมินเพื่อจัดทำแผน โดยจะต้องเป็นไปตามบริบทของสถานศึกษาแต่ละพื้นที่อย่างรอบด้าน ทั้งนี้หากบางพื้นที่ใดยังไม่คลี่คลายก็อาจจะใช้การเรียนการสอนแบบคู่ขนานออนไลน์และออนแอร์ครับ